ชอบตัวขนาดนี้เลย
นี่ นี่หน่อยนะ ส่ำนี่ แต่ถ้าใหญ่จังซี่บ่แซ่บ จังซี่ก็พอดี พอได้อยู่ แต่จังซี่ก็
แต่ถ้าตัวส่ำนิ้วก้อยนี่ต้อง
สวัสดีครับ สายล่าครับผมครับ มื้อนี้ลุงเพิ่นมาใส่เอียนครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม สวัสดีทั้งเมืองนอกเมืองนา สวัสดี สปป ลาว นี่ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ตัวนึงครับ โอ้ย แม่นแล้ว พากันมีแต่เกิบบูทเนาะ บ่มีเกิบบูทมันสิลงไปนำใดดอก ตัวใหญ่อยู่บ่ตัวนี้นี่ ฮะ ใหญ่อยู่บ่
พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ
โอ้ หรือคักแน่ ใส่เสือกยาวโพดหวา
พอหมานอยู่ครับ พอหมานอยู่
ใส่โฟมหรือใส่ขวด
ใส่มัดใส่ง่าไม้ครับ
มัดใส่ง่าไม้เลยบ่เดี๋ยวนี้
แม่นๆ ครับผม
โอ้ ปวดโพ ได้ละ
พอได้อยู่ครับ เอียนบ่ใหญ่ปานใดครับ
เออ มาแล้ว มาแล้ว สองตัวแล้ว
ครับผม สองแต้มแล้วครับ สอง
สองแต้ม สองแต้ม เอาตัวนั้นดึงขึ้นเลย
อีกแต้ม
ของแท้ ของแท้ สามแล้ว โอ้ เอายกเบิ่ง ยกเบิ่ง
ขอจับตัวมันหน่อย
ขอจับตัวหน่อยเพิ่นว่า โอ้ ดินอุดรอุลาเพิ่นน่ะ เออ ของแท้ครับ ของแท้ครับ
ไอ้ตัวนั้นหลุดอยู่ โอ้ย เสียดายของ
เนี่ย โยนเลยเดี๋ยวบัดนี้โยนขึ้นเลย โยน
<laughs>
เออ จะมาเล่าคัก เนี่ย แจ๋วบ่ลูก เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ เจอพรานเดี่ยวเข้าไปเป็นไง มีตัวส่ำนี่บ่ลุง
เออ น่าจะมีแต่ส่ำนี้รุ่นนี้
ถือลูกถือ ใส่พันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไปเปลี่ยนเบ็ดที่ถอดออก
เปลี่ยนตัวนั้นนำ แล้วก็ตัวนั้น ตัวนั้นสามหลังเลย
โอ้ มาใส่ง่าไม้ละวะ สามมันสูจักเบิ่ง
เอาขึ้นมาน่ะ
มันสูจักเบิ่งได้บ่ว่ามันใส่ง่าไม้
กะเอาครับ กะเอา
ใส่ขวดตัว
เออ
มา ลืมเอาขวดไอ้เบ็ดตัวนั้นมานำแหม เบ็ดตาเพชร
เบ็ดน้ำพรมมีนะ จะเอาไหม
โอ้ กระติกน้ำก็บ่มีกินบัดนี้
เดี๋ยวอันเฮาไปพักก่อนคราวหนึ่งครับ
พักก่อน พักก่อน
เออ สามตัวแล้วครับ
แต่สามแล้ว
เอาพัก
ใส่ เอามารวม เอามารวม
กินกันก่อน
เอามารวมกันก่อน น่ะ
คุณใส่ว่าหันนี่ดิ
แป๊บเดียวนี่น่ะ
เฮ้ย ไปเอาอันกระติกน้ำเนี่ย ว่าสิโทรบอก บ่ได้โทรบอก
แจ๋ว สามตัว
อันนี้มันแล้วเด้ อันครกสากแล้วก็เครื่องตำเอามาเบิด
กระติกน้ำลงอยู่ร้านค้า
ซื้อเบียร์แล้วลงกระติกน้ำอยู่ร้านค้า เป็นแต่อยากหัวเอา โอ้ย
ลงกระติกน้ำอยู่
ได้เบียร์แล้วลืมติ๊กน้ำอยู่ร้านค้า เกินไป
ติ๊กน้ำเอามาบ่ได้แล้วมอไซค์เนาะ
โอ้ กระติกน้ำน้อย แค่นี้ แค่นี้แหม ไอ้ลงอยู่ร้านค้า
บ่
ว่าหันนี่
ดูอยู่นั่นนะร้านค้า
ร้านค้าไอ้ตัวเห็นติดกับวงเวียนบ่ ไอ้ตรงไฟแดงอะ มีร้านค้าน้อยๆ ก่อนถึงฮอดเซเว่นอะ
เดี๋ยวขายน้ำแข็งอยู่หั่นน่ะ
เออ
เซเว่นนั่นแหละ
แอมมาได้บ่
เจ้าแล้วไปเอา เอาครับผมเดี๋ยวเบิ่งใหม่ครับผม
ตาเยิ้มมาเลย
ครับผมโอ้มันถึงแล้วพุ่นนะนั่นดิ
เชือกตึงๆน่ะมั้
นั่นดิเห็นหางมันนะ
อ๋อ
นี่ครับตรงกลางนี่ นี่ตรงเชือกอ่ะขาวๆอ่ะ
ตัวงามอยู่
งามอยู่งามอยู่นั่นน่ะ ปิงเรียบๆเรียบๆอยู่นั่น น้ำเลิกบ่
บ่น้ำบ่
ไอ้ขี้ตมบ่
น้ำสำกระตุ่ม
ขี้ตมอยู่บ่
บ่แข็งอยู่
ว่าสิลงยางไว้นำ
แต่ต้องถอดรองเท้าเด้บ่
สองเท้า
ต้องถอดรองเท้า
โอ้นั่นน่ะเห็นแล้ว เอ้ยสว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 ย งามเลย เย็นดาวๆเลยพุ่นน่ะ
เออพันกันแนวไหน
เย็นดาวๆเลยพุ่นนะครับผม เออผู้ใดพามาน้องนี่
โอ้ยมา กับเสียดีตั้งแต่นานแล้วครับ
บ่ ยา มันสิลงน้ำเนี่ย
จับที่ล่ะจับเชือก
โอ้ยอย่าโยนดี เนี่ย
เออตึงอีกแล้วเว้ย
นี่ก็ตึงอีกเลยนี่
ตึงเลย
มาพี่มาพี่มาพี่
เอ้ยน้าตอก ตึงนี่ล่ะ
นี่แหละนี่แหละ เอ้ยตรงนี้ได้ใส่อีกบ่นี่เห็นน้ำหันวันอยู่นี่
ฮะโอ้จะตึงหย่อนๆปะ
ตื่นบ่
รูดปะ โอ้ยอยู่ครับ
อยู่อยู่ งาน
อยู่ครับอยู่ครับอยู่
อยู่อยู่ สวยสวยสวย พี่ไร โอ้งาใหม่ดอกสะพอน้ำวันน่ะมันถือเอียน
โอ้โหมันบิดดูดิเคียวมันบิด
จับหันละ เอาดีๆ บอกแล้วบอกฟังบ่ ครับผมตัวที่สอง
ถือว่าสุหลังเลย
ตัวที่สอง
โอ้ยนี่ก็เอาเถอะ
เอาใส่เจ้า
หันที่ละ หันที่ละ
ครับผม
หันที่ละ
เฮ็ดเลยบ่ดิ
บอกเจ้าของ
ตัดดิ
เอาที่เอา นั่นไปละ
ดูดิ
นี่ไหลลงแล้วนะตู้
มันสิไหลไปใส่ตัวนี้
ทุบอย่าง
ใส่หัวตัวนี้
ทุบอย่างแรง
มาพี่น้องมา มึงเด้อครับเด้อ
ตอนตัดตอนยังไปทาย
สายผาดสายปาดไป
เหลือง
โอ้ตึงอีกแล้วเว้ย
เฮ้ย นี่แหละผมเห็นมันนี่อยู่ เห็นหน้ามันแวบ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 อยู่นี่
จังได๋จะเสียแล้วนี่
มันคนละตุ่ม
ตึงโพดตึงไพ่ นะ
มันคือไม่เกียด
ผมว่าพูดไปเรื่อยๆ
ระแวงเลยค่ะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่บ่ลงเลยแล้ว พี่ใหญ่บ่ลงเลยแล้ว
เจ้าก็ยามผู้เดียวเลย
เฮ้ยกูก็อยากให้กันบ่แม่นกูบ่อยาก
รู้บ่ล่ะพี่ใหญ่ยังอยู่บ่
บ่รู้เฮ็ดใหญ่
อยู่
เห็นบ่มันนั่นไปว่านแห่พอเหลือมว่านถึกจับ
อยู่
อยู่ครับอยู่
อยู่อยู่ไหม
โคตรไปทางนึงทางนึงคือดิ้นเนาะ
แหมเรียบร้อย
โอ้ตัวใหญ่ไว้ตัวนี้
ฮะ
โอ้สำคัญละ
ซ้ำอยู่ใหญ่กว่าอยู่
ไม่ใช่ได้เพิ่นบ่ทันได้ยาม
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนแล้วก็อันนี้ทีเดียวเลย
อืม
โอ้ตัวนี้สงไข่สงไข่
ส่งไข่อยู่ส่งไข่อยู่
จักแต้มแล้วเนี่ย
สาม
ตัวสามโอ้แต้ม
สาม สามกับสามเป็นหก
โอ้ยเมียกู
ใช่เหรอ
โยนโอ้ตัวนี้ส่งไข่อยู่ส่งไข่อยู่นี่
ตัวนี้ยังบ่ทันออกหูตัวนี้
เออ
ทุบทุบทุบ
ทุบเลยเหรอ
ว่าตัวนี้เราบักตัวขาด
เอียงตัวได้ตก
เอาไปตู้จับไปจับไปไหม
เอียง
จับอะไร
จับได้พี่ใหญ่
ถืออ้าว
ถุงเงียอยู่พี่ โอ้ย
เราไปเมาแล้ว
อย่าความมา
ตึงแล้วอ่ะ
ตึงตึง
เออบ่ตึงเลย
ตึงปะ
เอออยู่ไสเนาะ
กินดึกดิโอ้มันกินอยู่แต่มันดึง
กินลึกเดี๋ยวมันดึกปกติคันมันกินมันบ่น่าสิหลุดเนาะ
บัวมันมีอันอื่นกินก่อนเอียนนี่กินอย่างเดียวเลย
พวกนี้นะ
ถ้าเอียนกินบ่มีค่ายเด้เอียนนอกจากจะกินแล้วหลุด
ขาดเลยแหละก็ขาด
ครับโอ้เสือกไงปานนี้
ขาดเลยแหละบรุษดอกขาดเลย มันกินลึก
ไปเลย
ตึงปะ
บอครับ
โอ้ดึงเข้าไปข้างในฟังดีตอนจะเกือบข้อขาด
นั่นน่ะ
เอาเบิ้งเอาเบิ้งสายตึงเอาเบิ้งบ่ได้ลงน้ำน้ำด้วยนี่คืออ้อย
สายตึงเลย
มันดึงไป
ดึงไว้เฉย
เหียหมด
ๆเงียหมดตายแล้ว
ปลาไหลมันจบปริญญา
ฮะ
ปลาไหลจบปริญญา
อ๋อ
มันเรียน
ใส่อ้อมอยู่บ่เนี่ย
ฮะ
ใส่อ้อมฝั่งนู้นอยู่บ่
ใส่อ้อมเลย
อ้อมก้อนเดียว
ตึงอยู่
อ๋อ
บ่ตึงที่ไหนล่ะยืนเซอยู่นี่
ตึงแล้วไปเป็นไล่ขวดเลยตึง
ครับ
เป็นจั่งใดอันมายามเบ็ดเป็นจั่งอีคือบ่เอาเหงื่อมานำอู้ยอุ้งเอาเถอะ ตายแล้ว
เอาเหงื่อไม่อ่านนะ ไอ้หอยอยู่ในต้นไม้เห็นบ่
ต้นไม้อันนี้บ่
เออ
โอ้
ไหนตึง
โอ้โหตายแล้วมั้งน่ะ
ไอ้ขอโทษไอ้ขอโทษ
ใหญ่ตายแล้วมั้งน่ะ
ติดเลย โอ้มันพันกิ่งนี่ หลุดเลยครับ อย่างนี้หลุด
มาแล้วครับยาวอาลาดเลยครับ มาแจ๋ว งานนี้ ตายแล้วมั้งผมบาด
ตายแล้ว
อะไรอยู่บ้างคุณน่ะ คืออยู่บ่
มีเก็ตบ่
โยนโยนให้ตูนะ โยนวู้
อะไร
ตาย
โอ้โหบักเอฟเลย
ไหน
โอ้โหแต้มนี่แต้มใหญ่
เดี๋ยวว่าให้ข่อยย่างไปหลาย ยกขึ้นมึงดู โอ้ยลีลีลีได้ได้ซุ่มกัน ไหนล่ะยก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 
จำหูเหนียวเลยตอนนี้
ยกยกเออ
แต้มนี่แต้มใหญ่แต้มนี่แต้มใหญ่
ของแท้ของแท้ โอ้ยหมดกันหลายหลายโอ้ย
เธอใต้เฉยไหม
ตายปะ นั่นละมันบิด
แต้มนี่แต้มนี่ เดี๋ยวคอยมาใส่ มันกินอยู่มอมอน ยางมาหาพี่บ่เฮ้ยจังไหน
ได้หมดเลยครับ
โยนโยน
เออพอครัวเฮ็ดอะบาด พอครัวกำลังจัดการครับ ใช้หมอเฮาเด้มีหมออยู่
มีแล้วเนาะฮะ ได้เอาหมอมาบ่ตัว
นี่ครับปลาไหล
มาไปไม่ได้เอาหมอมาในงานข่าวเลยนะนี่เอาอะไรต้ม
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยเด้
กลับบ้าน
กลับบ้านไปต้มที่บ้านเลย นี่ครับผมกำลังเสร็จต้ม ต้มเป็ดปลาไหล
แต่บ่มีหมอก็ต้มที่ถุงดิ
โอ้ยอย่าหาเห็ดนะ
บักลูกเสือเอ้ย
ลามานี่เลยแล้ว
หัวหน้าเผา
บ่ได้กินง่ายหรอกครับดังไฟบ่ติด
แล้วค่อยปติด
เอา
โอ้ยันเลยออกไหม
หิวข้าวเลยนี่ เฮ็ดแนวกินไปอยู่เฮือนไปอย่างดีของบ่ได้กิน
มากินข้าวปลา น้ำ
เอามาเลี้ยงกองไว้เลย
เอ้า พี่ไอลาบเป็ดมื้อแลงบ่ ลาบเป็ดบ่มื้อแลง
มันสิได้เฮ็ดบ่มานี่ล่ะ
เอ้าก็มื้อแลงนี่
ถอนกว่าสิเป็นมันสิบ่มืดค่ำปะโท
ใส่เครื่องตึกผ่าถอนปีกเลยตัว
น้ำร้อนลวกใส่เครื่องปั่นปัด
มีเครื่องเปิดไก่ตัว
มานำกัน
โอ้ยเห็นบ่ขนาดเราเฮ็ดงวดนั้นยัง เกือบ3 ทุ่มกว่าจะได้กิน
คันมันเฮ็ดยากก็เฮ็ดไก่กินติซั่น จังเร็วเนาะ
ไก่ตัวใดล่ะ
ไก่แม่เฮือนเจ้าอันนี้
หาว่ากูเลี้ยงไก่มึงก็อยากกินไก่เนาะ
เลี้ยงหยังก็สิกินอันนั้นตัว
โอ้ เวลากู
เดี๋ยวมันมาถึงไอ้ตรง
ก็เมาแล้วบัดนี้
กินปลาไหลก่อน
แม่แล้วเทกินแต่ผู้เดียวเว้ยมันเมาตัว นี่ปากกินอยู่ทั้งนี้บ่เทมา
เออกูว่ามึงยกกระเทือไหม
บักใหญ่ครับบักใหญ่บักใหญ่
เชิบ ต้มเป็ดต้มเป็ด แก
ได้น้ำแข็งคือ ต้มเปรต
มากัดพี่อ้ายแล้วพุ่น
ไปใส่เลย
แบบใหญ่ครับแบบใหญ่
คือ
ไปใส่แล้วมันเหี่ยว
เออรอสุกรอสุกผ่าน
มันวิ่งผ่านไปขี่
ครับผม ต้มปลาไหลพอพอพอยกออกเลยยกออกเลย ยกออกเลยยกได้ไหม
ได้
ถ้าเขาจัดปาร์ตี้แต่ถ้าเขาพาไปเลี้ยงอาหารแสดงว่าไม่ได้โทรเพราะว่าไปเลี้ยงอาหารก็คือแค่เบียร์ขวดนึงเขาเลี้ยงแค่นั้น
เองก็บอกว่าเลี้ยงปาร์ตี้เถอะ
ไปขออะไรมากเขาได้ตังค์ก็ไม่ได้ตังค์เรา
เอาใส่ผักอีตูยังไง
ใส่แล้ว
เห็นเขาบอกให้ชวนแม่ไปด้วยก็ไม่รู้ยังไงเนาะ
เอากินที่ละปะนี่ กินยังไงปะนี่ เอาเขียงไปบ้างบ่กินข้าวหม้อบ่เรื่องไหนข้าวถ้วยบ่
บ่ได้มีถ้วย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโทรมาลองถ้าเขานั่นน่ะ
ลมได้น่ะมึงเฮ็ดไปเรื่อยๆได้ลมได้น่ะ เออถ้ายังไงก็โทรมา
เอาดีๆ
เออได้ไปไม่ได้ไปก็โทรมาหาพี่
จะไปหรือเปล่า
ครับผม
เนี่ย
เป็ดไก่อะไรเขา
เออเป็ดนี่แหละเดี๋ยวไปกลับไปถามเขาดูเป็ดว่ายังไง
มา ครับ
เขาเอามาส่งอีกอย่าง
ต้มเป็ดครับอู้ยหมดกัดบัด
ฮะ
โอ้เนื้อลุยเลย
เออเนื้อดุยเลย
มาน้องมาสดห่อนๆก่อนนี่จะคำหนึ่ง
มันจะคำก่อนบ่
อ่า
จะคำก่อน
เอากระเป๋ากระเป๋า
มันเสร็จแล้วนี่แม่ เออ จะสดกันจะคำเนี่ยมันจะมา
ให้เรา
นี่ย่านจะถือไม่ได้นี่
เออ
เอาเขานี่
หาได้มันจะได้กินก่อนตัวกันไปทางหน้ามาทางหลัง
บางลั่นเจ้าของก็บ่ได้เบิ่ง
เออเดี๋ยวมึงให้
ไอ้บางซ่าน่ะก็ไปหันละบางซ่าน่ะ เดี๋ยวไอ้นุ่มดูด
เข้าไป
โอ้ย
สดก่อนนี่
มานั่งมานั่งสด
ครับครับครับ
สดคำหนึ่งแล้วก็ไปเลยเพราะนั่นเดี๋ยวเขาจะหา
บ่คำหนึงละเอาจนอิ่มหมดละ
กินก่อนค่อยไปโอ้ยเขามันบ่หมดเวลาเดี๋ยวนี้ดอกเวลาพูดเที่ยงคืน
ใส่เนื้อพูดดีป่ะ
ครับ
นี่เด้ เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย
สดงาบก็ให้
เดี๋ยวมันฮ้อน
มึงตั้ง
สดฮ้อนๆเย็นเบิดบ่
เออ
อุ้ยหก
โอ้ยอย่าแล่นมาทางนี้เดี๋ยวมันฮ้อน โอ้ยถึงหำซะเนาะ
เอาน้ำน้ำ คือไทยสลายไปนี่กินบ่ได้เลยออกฮ้อน
ออกฮ้อน
แต่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ
ถ้าอยู่ได้ตัว
กินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้